คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่คนไทยมักออกเสียงผิด อี พี หนึ่ง จะมีคำอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยครับ คำที่หนึ่ง error คำนี้ต้องอ่านว่า error error แปลว่า ข้อผิดพลาด หรือว่าบาป คำที่สอง yoga จริงๆแล้วคำนี้ต้องอ่านว่า yoga yoga แปลว่า โยคะ ถ้าเราจะบอกว่าเล่นโยคะ เราต้องใช้ do yoga คำที่สามก็คือ suit คำนี้ต้องอ่านว่า suite suite แปลว่า ห้องชุด เช่น a honeymoon suite แปลว่า ห้องชุดสำหรับฮันนีมูน คำที่สี่ก็คือ Asia คำนี้ต้องอ่านว่า Asia หรือ Asia แปลว่า ทวีปเอเชีย และคำสุดท้ายคำที่ห้าก็คือ dove คำนี้ต้องอ่านว่า dove dove แปลว่า นกพิราบ แต่ถ้าเราอ่านว่า dove ก็ได้นะครับ แต่ความหมายมันจะกลายเป็นกริยาช่องที่สามของคำว่า dive ซึ่งแปลว่า ดำน้ำนั่นเองครับ เพื่อนๆเคยใช้คำเหล่านี้แล้วอ่านผิดบ้างไหมครับ แต่ถ้าอ่านผิดไม่เป็นไร เรารู้เราก็แก้ไขผิดเป็นครูครับ